ก็ดูสิ เป็นนักเรียนอะไร มีเวลาว่าง ก็มัวแต่มานั่งเล่นกัน เอาเวลาไปอ่านหนังสือกันบ้าง
อะไรของพ่อเนี่ย
นี่ แกกินอาหารอะไรเนี่ย อาหารแบบนี้มันไม่มีประโยชน์รู้ไหม
อะไรกันคะเนี่ยพ่อ
แกไม่ต้องพูดมาก
เฮ้ยเฮ้ย
ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายนะซ้าย
นี่ ทำไมมาโมเล่นกับเพื่อนอยู่แบบนี้อ่ะ
เอ้าอะไรของพ่อทำไมอยู่ๆก็มาว่าเพื่อนหนูอะ
ก็ดูสิ เป็นนักเรียนอะไร มีเวลาว่าง ก็มัวแต่มานั่งเล่นกัน เอาเวลาไปอ่านหนังสือกันบ้าง
อะไรของพ่อเนี่ย
พวกเธอทำให้ลูกฉันเสียคนเปล่าๆ
พ่อ
แกก็เหมือนกัน อย่ามาเข้าข้างเพื่อน ต่อไปนะ อย่าให้เห็นว่ามาเล่นกับพวกนี้อีก
พ่อ
สวัสดีครับ
อะไรของพ่อวะ
บัว ทำไมพ่อเธอมาด่าพวกเราแบบนี้อะ
เออ ฉันก็งง จู่ๆ ก็เข้ามาด่าพวกเรา
พ่อฉันน่ะเขาเป็นอย่างนี้แหละ พ่อชอบบังคับฉัน ให้อ่านแค่หนังสือ ให้เรียนพ่อคาดหวังว่าฉันจะต้องเรียนเก่ง
อ่านหนังสือกันบ้างอ่านหนังสือกันบ้าง
ต้องเป็นที่หนึ่งในทุกเรื่อง จนบางครั้ง
มัวแต่เล่นโทรศัพท์อย่างเดียว
แค่ฉันนั่งเล่นโทรศัพท์ก็กลายเป็นเรื่องที่ผิดมาก
เฮ้ย ฉันฟังแล้วฉันสงสารเธอเลยอะ พ่อเธออะคงอยากให้เธอใช้ชีวิตแบบสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ ก็เลยบังคับเธอแบบนี้ไง
จริง ถ้าฉันเป็นเธอนะ ฉันคงน่าจะบ้าตายไปแล้วอะ
เนี่ยฉันก็เกิดจะบ้าตายได้เหมือนกัน แต่โชคดีที่ฉันน่ะยังเล่นกับพวกเธอสองคนได้ ถ้าเล่นไม่ได้เนี่ยโอ้โหฉันเป็นบ้าตายแน่ๆ
ไม่เป็นไรนะบัว เวลาอยู่โรงเรียนอะเล่นกับพวกเราคลายเครียดกับพวกเราแหละเนาะ
เอ๊ะ แล้วถ้าเธออยู่บ้านอะเธอจะทำยังไง
โอ้ยฟาร์มอย่างโง่ดิ ก็ทำตัวปกติอ่านหนังสืออย่าให้พ่อรู้ไง
โถเธอมันร้ายกาจจริงๆเลยนะน่ะ
นี่เธอจะมาด่าฉันทำไม
โอ้ยพอก่อนพอก่อน ขอบใจพวกเธอมากละกันที่ช่วยหาทางออกให้กับฉันอะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก ไป เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ไป
ฉันขอกินบะหมี่ได้ปะเพราะว่าตอนอยู่บ้านนะพ่อฉันไม่ให้กินเลย
อ้าวแล้วทำไมล่ะ
ก็พ่อบอกว่ามันเป็นอาหารที่ไร้ประโยชน์อะ
จริงเหรอ ฉันกินเกือบทุกวันเลย
เออ จริง
โอ้อิจฉาพวกเธอว่ะ
ไม่ต้องอิจฉา ไป เดี๋ยวพวกเราพาไปกินกันเอง ไป
ไป
อืม
อร่อยมากเลยอะ
ใช่ไหม
ใช่
เอาจริงๆนะพ่อเราคงจะไม่ปล่อยให้เรากินอะไรอย่างนี้หรอก
บะหมี่เนี่ยนะ
ก็ใช่ดิ โอ้ นี่ถ้าพ่อมานี่เราซวยแน่เลย
โอ้ย คงไม่มาหรอก
ใช่
นี่ แกกินอาหารอะไรเนี่ย อาหารแบบนี้มันไม่มีประโยชน์รู้ไหมหรือแกคบกับพวกนี้เลยพาแกกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์แบบนี้
อะไรกันคะเนี่ยพ่อ
แกไม่ต้องพูดมาก
เฮ้ย อะไรกันคะเนี่ยพ่อ หนูอ่ะเป็นคนชวนเพื่อนกินเองเพื่อนอ่ะไม่ได้ชวนหนูมากิน
นี่ตั้งแต่แกคบกับพวกนี้นะนิสัยแกเปลี่ยนไปมากเลย
อะไรของพ่อเนี่ยหนูไม่ได้เปลี่ยนไปพ่อแหละที่บังคับหนูมากเกินไป
งั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
เร็ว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 ดิ บัว ใจเย็นๆก่อนเถอะนา
ก็เธอไม่เห็นหรอว่าพ่อเราทำขนาดที่ต้องแบบเอามาบีบประสาทเลยอะ
เฮ้ยบัว นั่นพ่อเธอหรือเปล่า มายืนแอบมองอยู่อะ
ฮะ จริงด้วย โอ๊ยพ่อเอ้ยพ่อจะมานั่งเฝ้าฉันทำไมเนี่ย
ก็ที่พ่อเธอมาแอบดูพวกเราอะ เพราะว่าพ่อเธอไม่มั่นใจไง ว่าพวกเราเป็นเพื่อนที่ดีหรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนั้น เรามาทำให้พ่อบัวมั่นใจปะว่าพวกเราอะคือเพื่อนที่ดีแล้วก็เป็นเด็กดีในสายตาของพ่อบัวด้วย ก็ถ้าพ่อบัวเชื่อว่าพวกเราอะเป็นเพื่อนที่ดีได้ พ่อบัวจะได้ไม่ต้องห้ามให้บัวมาเล่นกับพวกเราไง
พวกเราอ่ะก็ต้องแสดงละครกันหน่อยแล้ว อ่านหนังสือกันเลยพวกเรา
Let's go เริ่ม
โอ้ ก็แค่อ่านหนังสือเอง
ผลสอบของบัวมาแล้วค่ะ
ได้คะแนน ดีกว่าเทอมที่แล้วนี่
ก็เป็นเพราะว่าเพื่อนหนูไงคะพ่อ จริงๆอ่ะกลุ่มเพื่อนที่พ่อไม่ชอบอ่ะเขาอ่ะช่วยติวหนูจนคะแนนพุ่งอย่างนี้นะคะ
เมื่อไหร่บัวจะมาเนี่ย
อืมใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมกลัวพ่อแล้วเหรอ
ก็กลัวดิ
นี่ไม่ต้องกลัวลุงเลยนะ ขอบใจพวกเธอมากนะ ที่ตั้งใจเรียนและช่วยกันติว ให้บัวได้คะแนนดี ขอบใจนะ
จริงเหรอ ไม่เป็นไรเลยค่ะคุณลุง งั้นสอบเสร็จแล้วพวกเราขอชวนบัวไปเที่ยวคาเฟ่กันได้ไหมคะ
น่า เดี๋ยวเขาก็ด่าหรอก
ได้สิ แต่อย่ากลับบ้านดึกนะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวไปกันนะคะพ่อ ขอบคุณนะคะพ่อ
ขอบคุณนะคะคุณลุง
มาเย้